ครับ สวัสดีครับ เอ่อ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อ
ตรงนี้ว่ามัน ขนาดตู่ค่อยก็ไปก็ยัง
ลุงมนตื่นเต้นครับลุงมนได้ฮอด
สองสามเดือนให้มันมีเยอะหน่อยถึงจะมีมาม่า
อ่าคนติดตามฮอดพันแล้วนะครับตอนนี้พันยี่สิบคนแล้ว
ปลาเผือกก็เพิ่มมาหลายเนี่ยขนาด ครอบครัวร้อยครอบครัวหนึ่ง
ลุงมนต้องขอบขอขอบคุณนะครับ
ไม่มีปัญญาซอยพวกนี้
ขอบคุณทุกคนเด้อครับ ที่กดติดตามให้ลุงมนเด้อครับเด้
แต่หึงมาเป็นคนจะเกิดแล้วมีเฮามา
อ ขอบคุณหลายๆครับ
ไม่ได้ก็เหลือมาซอยอยู่ไหน
ขอขอบพระคุณมากครับ
เออ
เอ่อ ความรู้สึกที่ได้ฮอดพัน sub เนาะครับ อ่า ตอนแรกๆก็พอรู้ว่าขึ้นพัน
ยึดเป็นเงินเป็นคำนะไม่ได้
ฮ้องไปหาน้องกัปตันเลยครับ น้องกัปตันก็ตกใจหมด
มันเว้าน่ะ ไม่แม้นหมายถึงว่าเป็นเงินเป็นคำ
ดีใจครับ เฮ็ดช่อง YouTube บ่คิดว่าเจ้าของสิฮอดพันนำเขาดอก
<coughs> หมายถึงว่าชาวบ้านตอนนั้นน่ะมันไม่ได้กินพะเหลือ
ว่าเฮ็ดลองเบิ่งนะครับ
ได้ขอความซอยเหลือซื่อ
อยากซึมซับบรรยากาศว่าเฮ็ดช่อง YouTube แล้วมันเป็นความรู้สึกจั่งใดครับ ตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยครับฮอดพัน sub
ๆอืมเฮากิน
ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับบ่ว่ามาจากช่องใดนะครับช่อง น้องกัปตันน้องเป้ หรือทุกพี่จิมมี่ เบาถิน พี่เมเด ทุกช่อง YouTube เลยครับลุงม่วนสิไปฝากช่องนำเพิ่นมาตลอดเลยครับ ลุงม่วนก็ขอขอบพระคุณทุก
เฮ็ดบดออกบ่เนาะแม่เนาะคือหอนๆเนาะ
ทุกคนนะครับที่มากดติดตามให้ด้วยครับเด้อ
เฮ็ดบดท้องวันเอาแล้วละมา
เอ่อ ลุงม่วนก็สิพยายามถ่ายคลิป ลงดูๆครับ หาอ่า ถ้าไปเดินทางไปทางไหนลุงม่วนก็สิถ่ายคลิป ลงมาให้เบิ่งเด้อครับ เด้อ เอ่อ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับลุงม่วนตื่นเต้นครับ
เออลอตเตอรี่ก็มาเลยบ่มาหลายสด